เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
คุณผู้ชมค่ะเราไปดูความน่ารักของบ้านนี้กันบ้างนะคะสำหรับ5อนะคะ บ้านคุณเปิ้ลนาครกับคุณนะคะทั้งลูกชายลูกสาวโอ้ยน่ารักเลยทีเดียวล่าสุดค่ะคุณเปิ้ลนาครนะคะแกงลูกหม้อใหญ่มากกับคุณถ่ายภาพเบื้องหลังนะคะการกำลังนั่งจ้วงขนมอยู่ของเด็กๆก็คือน้องออเกรสนะคะคุณขาแถมยังให้คุณผู้ชมเนี่ยทุกคนเนี่ยตั้งชื่อซีรีส์บอกว่าให้ถ่ายเป็นซีรีส์เกาหลีนะคะแล้วก็ให้ตั้งชื่อซีรีส์ให้หน่อยนะคะว่าซีรีส์อะไรดีนะคะภาพที่เห็นแบบนี้นะคะก็
อืม
คุณเปิ้ลนาครเขาลงไปแล้วเขาก็เลย เรียกได้ว่าใส่แคปชั่นนะคะถามว่าเบื้องหลังนางเอกซีรีส์เกาหลีคนล่าสุดตั้งชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ให้หน่อยนะคะเขาไปเที่ยวเขาใหญ่กันนั่นแหละคุณนะคะทั้ง4อในฉันพูดถึง5อได้ไงเนี่ย4อเท่านั้น
สี่อ
<laughs> นะคะงานนี้ค่ะแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยนะคะเอ็นดูในความน่ารักค่ะของออเกรสออกู๊ดนะคะที่ถูกคุณพ่อแกล้งนี่ไงนะคะทั้งยังสนุกกับการช่วยตั้งซีรีส์เรื่องนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นรักหมดใจยายรถถังนะคนตั้งอะนะ
ใจร้ายมาก
นะคะแล้วก็พี่บอกว่ายายหมูจอมซ่ากับโอปป้าใส่แว่นนะ <laughs> น่ารักดีนะแล้วก็บอกว่าหวานใจยายอึ่งอ่างนะคะขนาดนี้เลยแล้วก็มีเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแผ่นหลังบาง
<laughs>
แล้วก็มีเต้าอ้วนแสนซนกับคนใส่แว่นนะคะและยังมีเจ้าหญิง XXL กับเจ้าชาย 3S นะคะ นะคะก็เขาก็ตั้งมาขำๆเพราะว่าส่วนมากคนที่แบบว่าเข้าไปคอมเมนต์บ้านนี้ก็จะแบบว่าตลกตลกกันนะคะ
อืม ใช่แล้วเขาไม่เคยจะถือสานะ
ไม่ถือสา
เออไม่เคยจะถือสาเพราะว่าเขาถือว่าเขาเป็นคนเปิดประเด็นเอง
<laughs> สนุกสนานกันไปก็เป็นความน่ารักนะคะของทั้ง4อซึ่งก็ไปเที่ยวพักผ่อนกันกับครอบครัวก็เลยนำภาพมาฝากคุณพ่อก็เลยมาแกล้งลูกสักนิดนึง
อืม อื ม
น่ารักทีเดียว
น่ารัก เป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักมากนะคะ
น่ารักอ่ะดูดิออเกรส
เอ็นดูแล้วโตเร็วมากเลยเนาะอืม
ตอนเร็วจริงๆค่ะ 4อนะคะออก้าออกัสน่ะเนาะตอนก่อนหน้านี้เราก็แบบเฮ้ยโตเร็วมากเลย
อืม ใช่ ออกัสออก้าออกูดออเกรส
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
เด็กๆ
ขยันมากต้องบอกว่าขยันมาก
คุณเปิ้ลเขายังอยากได้อย่างนั้นเนี่ย
<laughs> พอเหอะไหมถามแม่จูนก่อนไหมถามคนตั้งท้องก่อนไหม
เขา จริงๆตอนแรกเขาบอกว่าอยากได้สักแบบเป็นทีมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากมีลูกเยอืะๆ
อ ม แม่จูนปาดเหงื่อ
<laughs>
<laughs>